ครับวันนี้จะมารีวิว กระทะจิ๋ว นี่นะครับวันนี้เขาให้เสียบปลั๊กนะเดี๋ยวเราจะลองมาเสียบปลั๊กกันเลย นี่ เสียบแล้วนะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือ ไข่ขาว สอง ไข่แดงแล้วก็ น้ำมันอันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์ ไอ้น้ำมันนะครับแล้วก็ที่ทาน้ำมันอย่างนี้ แล้วก็มีช้อนด้วยเราไปเริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรกก็เปิดไฟก่อน กดสวิตช์ นี่ เห็นไหม เปิดไฟเบอร์ห้าไปเลย นี่เห็นไหมเบอร์ห้า รอให้มันร้อน เริ่มร้อนแล้วอุ้ยร้อนไวมาก นี่ หืมมันมีกลิ่นไหม้ปะ ไม่มีนะ อุ่นๆ อันนี้เราเอาแค่เบอร์สองก็พอละมันมีเสียงแปลกๆโป๊ะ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  อุ้ยร้อนร้อนร้อน ตอนนี้ก็รอให้มันร้อนนะครับ ร้อนแล้ว อู้อู้ ไฟแรงมาก เดี๋ยว ลืมใส่น้ำมัน นิดนึง นี่ เราทาน้ำมันก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย น้ำมันกระเด็น อู้อู้ตอนนี้มันแรงมาก น้ำมันกระเด็น
แล้วเคี่ยวอย่าให้เลอะพื้นนะเหนียวนะ
นี่ เราจะ ลองใส่ไข่ดูก่อน หุยหู
เบาหน่อย
โห
ครับ นี่เอาแกงหมูมาให้โจจะกินใช่ไหม โจไม่กินแล้วโจแล้วกินกล้วยแล้ว บอกอันนี้วางไว้เดี๋ยวป้าทำเลย โจไม่กินก็มัน
ผมกำลังรีวิวกระทะจิ๋วอยู่
นะ
นี่อันนี้เราก็ ใส่ไปแล้ว
เมื่อวานแม่ขอเดี๋ยวมา ถ้าที่ใช้ในห้องน้ำอ่ะ ผ้าเช็ดตัว
มันเละแล้วตอนนี้ลืม
อืม
ยังไม่ได้เปิดไฟ
เอาทำไมหนูเมื่อกี้ไม่ใส่ให้มันเต็มเต็มอ่ะลูก
งั้นพอจะใส่แค่นิดดู
อ๋อ
ใช่แล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วค่อยใส่ทีเดียว
จริงๆก็ใส่ให้มันเต็มไง
อืม
มันถึงได้เป็นรูปร่างได้ไง
งั้นนะ แล้วให้มันเละๆเลยไข่คนรู้จักไหม
อืมอ๋อทำจะทำไข่คน
แต่ว่ามันเป็นไข่ดาวนะ
จะรีวิวจะรีวิว
น่าแต่ตอนตอนนี้พวกก็ไข่
อืม
ไฟมันแรงมากเมื่อกี้เปิดแป๊บเดียวก็แรงแล้ว
ใช่ใช่พวกนี้มันไวพวกนี้มันไว
ใช่ เดี๋ยวมันก็
F มา F มาใช่ไหม F มาใช่ไหม
อาโกเอามาให้
เหรออาโกไหม
โกซื้อมา
อ๋อโอ้โกเจ๊ซื้อมาให้เหรอ
ใช่
อืม
เนี่ยไฟร้อนมากอะ
ครับ
อันนี้แค่เบอร์หนึ่งอ่าฮะ
ระวังนะ หนูหนูระวังนะ ห้ามโดนนะเดี๋ยวมันพองนะ
โอเค อ่าฮะ
ผิวเสียเลยนะ
อือฮึ เดี๋ยวเราจานมาก่อน
ต้องหิวข้าว
เอ๊ะ ดูตรงไหนดีเถอะ
นะไหนก็ได้เจ๊ไม่รู้ดิ
ไม่ไม่ตรงไหน
นี่
อันนี้ก็ได้มั้ง
เอ๊ะทำจะให้เอ๋
ไม่เป็นไรแล้วแต่แล้วแต่ได้
เอ๋จะนั่งไหนนะ
อันนี้เราก็จะใส่ไปให้หมดเลย ทุกอย่างลงไป
เพียวกินอะไร
เล่นเล่นกระทะอยู่
อ๋อเหรอไหนดูซิกระทะ กระทะที่วันนั้นบอกจะขนมทำขนมปังใช่ไหม
นี่ ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ใช่
อ้าวเออกระทะนี่ก็ทำ
ซื้อมาใหม่
ครบไหมเอ๋
ไม่ได้นับนะ
รับมันสองชุดไง
มันเลยบอกว่ามาไงที่บ่อยไหม
เอาไฟไม่แรงเฉย
ได้ที่หน้าแล้วกัน
ฮะ
ของของที่หลังได้ที่หน้า หน้าน่ะไปหน้าน่ะ
หน้ามันก็เอาไปชุดนึงเนาะ
ไปหน้าน่ะ
เดี๋ยวเอ๋มาดูเอาครบเท่าไหร่ เอ๋ที่หลัง
ไปบ้านเลย
เดี๋ยว
ไม่มีข้าวที่
แล้วก็ไป
เดี๋ยวรอให้มันสุกก่อน สุกแล้ว
เท่าไหร่นะ นี่แจกเก้าวันอ่ะ
ไหนมันเท่าไหร่เดี๋ยวเราไม่ได้กินเลย
สี่สิบหกสิบ
ก็ไม่ได้นานจำไม่ได้
สี่สิบหกสิบ
เลขไอ้นี่นี่ด้วย
อันนี้ตัวได้เอาตัวไหร่
ยี่สิบ
อ่ะยี่สิบบาทโอเค
อ๋อเหรอจะเอาสี่สิบ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบแหละเลข
เลขกัน
จำไม่ได้
แล้วก็สองตัวอีกสอง
หืม ไฟแดง
ที่เหลือ
หยุดหยุดหยุดไฟแดง <laughs> หยอกหยอกหยอก
มีเจ๊หลังนะ มีเจ๊หลัง
โอ้ ไฟชู่เลย นี่เสร็จแล้ว ว้าว ไปกินกัน
เช็คดูตามพิธีของอาจารย์ชัยยาก็บอกว่า ไพ่ของลุงพลป้าแตนเนี่ยนะคะเขาบอกเขาอาจจะหาโอกาสที่จะแก้ไขหรืออาจจะลองทำอะไรอีกสักตั้งนึงเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็แบกภาระเนี่ยมานานแล้วแล้วก็มีคำพูดบางคำซึ่งอาจารย์บอกว่าอาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายเยอะแล้วก็มีไพ่วิญญาณค่ะตามอยู่และประเด็นคือ
อืม
มีใบหนึ่งบอกว่าเป็นไพ่การเดินทางให้ดูนะอาจจะ ทีนี้เขาเป็นช่วงเวลาที่ต้องคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆแต่เขาจะพยายามทำสัมผัสพิเศษคนคนนี้เป็นคนเชื่อเรื่องโชคลางสัมผัสหรือสิ่งเร้นลับต่างๆนะคะ
อืมอร่อย
ไพ่สมรส คู่สมรสเนี่ยจะพยายามช่วยเหลือหรือก็ยังไม่ได้หยุดจากการทำอะไรบางอย่างนะคะ
อืม
หลับไม่ลงค่ะ ลึกๆในใจเขาก็เครียดมากนะคะแล้วก็ในนี้กำลังวังชา เป็นคนที่อารมณ์รุนแรงนะคะพละกำลังต่างๆ ก้าวต่อเขาก็ยังคงยืนยันหรือจะก้าวต่อ
เดี๋ยวนี่ตรงเนี้ย
ในการที่จะ
คนด้วยไม่รู้
สู้เพื่อตัวเองอันนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
บ๊ายบาย
เกี่ยวข้องกับสิ่ง